ฮัลโหล สวัสดีทุกคน กาแฟพันธุ์ไทย อยู่ใกล้บ้านเพกต้าอีกแล้วจ้า ใกล้ๆทางรถไฟ ถนนอัสสัมชัญไร่กล้วย ข้ามทางรถไฟก็อยู่ซ้ายมือทันที สุดๆไปเลย สะดวกมาก ไปใช้บัตร Max Card ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กรณีที่เราใช้บัตรที่ห่างไกลวันหมดอายุ ก่อนหมดอายุสักหนึ่งเดือน เราต้องไปเสียตังค์เพื่อต่ออายุ แล้วเราก็ได้กาแฟในราคาครึ่งราคาเหมือนเดิม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม ได้หนึ่งก็หนึ่งแก้ว ฟรีด้วยนะจ๊ะ เฮกต้าใช้มาแล้วเรียบร้อย ร้านกาแฟพันธุ์ไทย ปกติเราจะเจอตามปั๊มน้ำมันพีทีถนนอัสสัมชัญไร่กล้วย ใกล้บ้านเพกต้า ร้านกาแฟพันธุ์ไทยมาเปิด ลูกค้าเยอะมาก เพราะทุกคนเอาบัตร Max Card ไปใช้บริการ เพกต้าก็เช่นกัน ไม่ได้แตกต่างจากทุกคนเลย ใกล้บ้านที่สุดแล้ว ห้า นาทีถึง ร้านสะอาดมาก นั่งชิลๆเลย หกโมงเช้าถึง หกโมงเย็น อาหาร เครื่องดื่ม ของว่าง พร้อมเพรียง สามารถไปทำบัตร Max Card ที่ร้านกาแฟพันธุ์ไทย ง่ายมาก เตรียมตังค์ไปด้วยนะจ๊ะ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เติมน้ำมันก็มีส่วนลด เติมแก๊สก็มีส่วนลดด้วย เพกต้าใช้มานานมาก ตั้งแต่บัตรเขียว ตอนนี้เป็นบัตรแดงแล้ว สุดยอด สะดวก เพกต้าเป็นหนึ่งในสมาชิก และยังได้ส่วนลดในร้านออโต้แบกอีก และหลายๆร้านเลย แล้วก็เว็บไซต์หลายๆเว็บไซต์บนอินเทอร์เน็ตนะ ไปดูได้ ของดีบอกต่อ บ๊ายบาย
กาแฟพันธุ์ไทย ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บัตร Max card เลยนะ